สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวบางแสนนะครับ พักอยู่แถว ปลายหาดวอนนภาเลยนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า คลิปนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่านึกขึ้นได้ว่าหิว ก็เลยเดินมาดู ว่ามี street food อะไรบ้างนะ เราไปชะอำเราก็ชอบถ่ายพวก street food อยู่แล้วนะ ที่นี่ก็มีนี่ street food ร้านนี้ นี่เขากำลังจัดร้านเลยนะ นี่เป็นปลาหมึกย่างนะครับก็มีลูกชิ้นทอด street food ตอนเย็นนะ ข้างหน้าเป็นหาดบางแสนโหนี่มีบาร์บีคิวนี่โอ้ ไม้ละ10 บาทเองนะ เดี๋ยวกลับมา มีกาแฟโบราณ มีร้าน ชื่อร้านลุงงอก <laughs> นี่ ร้านส้มตำนะครับในส้มตำน้ำตกยำรวมมิตร นี่ เดินมาเรื่อยๆเนี่ยซ้ายมือจะเป็นพวกสวนสาธารณะของตำบลแสนสุขนะครับ เขาเรียกว่าหาดวอน ขวามือเป็นโรงแรมนะครับนี่ ตอนแรกเราก็มองที่นี่ไว้เหมือนกัน แต่เรา ไปได้อีกที่หนึ่งก่อนนะ นี่แล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น อ๋อฝั่งนู้นมีหนมจากข้าวหลามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะ อากาศร้อนมากๆเลย ข้างหน้าเป็นหาดบางแสนนะแต่คิดว่าโอ้โห คิดว่าเดินไม่ไปไม่ถึงหรอกไกล แล้วก็เดินดูแบบว่า
ห้องพักตรงนั้น
เดินดูผู้คนเดินดูของกินแล้วกันนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คน กลุ่มใหญ่ๆแล้วเดินไปตรงนู้นกันนะเดินไปสุดหาดวอนนภาสุดหาดวอนนะสุดหาดวอนนะตรงนั้นก็โรงแรม BBG นะก็ไปเจอร้านอาหารตามสั่งคนเยอะมาก นะครับ นี่อันนี้เขาก็จะมีปูม้าหาดวอน ปูม้าแบบกำลังแกะสดๆเลยนะ แต่ก็ต้องพยายามดูหน่อยนะเพราะบางทีแบบว่า เขาแกะมาตั้งแต่เช้าแล้วหรือยังนะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนด้วย นู่นน่ะเซเว่นอยู่ไกลๆนู่นเลย
ใช่จะหมดแล้วเนี่ยเก็บร้าน
ตอนนี้ช่วงนี้เขาก็เก็บร้านแล้วเนาะ ลองเดินไปดูเรื่อยๆไหม
มันจะมีเวิร์กที่นั่งได้
เพราะว่าร้านครัวอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหคนเยอะมาก
นะเห็นไหมนั่นไง
นี่เป็นปูม้ามีหอยแมงภู่นะครับ คนเดินไปหาอะไรกินทางด้านนู้นนะเต็มเลย
ไม่อันนั้นก็คือลุมร้านนั้นร้านเดียวแหละ
ใช่ เดินไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไป รอกินร้านนั้นนะหมดสิทธิ์
เนี่ย
<laughs> เพราะเราไม่ได้สั่งไว้
ซื้อนั่งกินเลยตรงนี้
เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะ เดินก็ต้องระมัดระวังรถหน่อยดูทั้งหน้าและหลัง แถวนี้ก็จะมี ร้านซักแห้งด้วยนะนี่ร้านซักอบนะมีตู้ ขายน้ำขายอะไรก็ว่าไปเยอะแยะ มาเดินดูได้ มีร้านแบบว่านั่งชิลๆ ตรงนี้ก็เป็นจุด น่าจะเอาเรือประมงขึ้นมานะ จุดขึ้นเรือลงเรืออะไรเงี้ยนะเอาเรือลงทะเล อันนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันแดดร่มลมตกนี่ก็ บรรยากาศดีอ่ะ เห็นไหม เอาเก้าอี้ผู้กำกับมานั่ง <laughs> เนี่ยเขาจะมีเก้าอี้ผู้กำกับ ตรงนั้นมองไปไกลๆก็เป็นสะพานปลาที่เราเดินมานี่เราก็เดินไปหาซื้อของกินนะครับ นี่ดูดิคนเยอะแยะเลยนะ จริงๆอะมียาวไปถึงนู่นเลยนะแต่เราไม่ไหวจริงๆเหนื่อย นี่เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยเก้าอี้ผู้กำกับขายดี โอ้ดูสิ บางคนก็มาเซลฟี่กัน
ไปใต้ใช่ป่ะ
หาดตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่า ทอดลึกไปเนาะมันจะเป็นหาดที่แบบว่า อยู่ใกล้ๆแล้วสกปรกหน่อยมีเศษ ขยะมาเต็มเลย นี่นะ นู่นจะมีคน นี่นะครับตอนเย็นเนี่ยแดดร่มลมตกเขาก็จะมานั่ง ทำมิวสิกกัน
ถามเราที่ถาม
นี่ปลาหมึกบด ร้านปลาหมึกบดมีร้านปลาหมึกที่ยังไม่บดก็มีบดแล้วก็มีนะครับมีหลายตัวเลือก อันนี้ก็ คนเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยมานั่งกินขนมกิน น้ำผลไม้กัน ขวามือก็จะเป็นร้านพวก ร้านใหญ่ๆละ ก็มีคนนั่งกินมีอาหารตามสั่งนะ ลูกชิ้นข้าวผัดปูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมคนนั่งรับลมกันหนู อิจฉาจัง นี่นะ โอ้โหดูสิ เอาไวน์ <laughs> ก็ใครมาก็มาจับจองสถานที่นั่ง กินกันแบบ สบายใจ ใครที่จะมานะแนะนำมาตั้งแต่บ่าย 3หรือ4 โมงเย็น เพราะว่าถ้ามา ช้ากว่านั้นจะไม่มีที่นั่งแล้ว ก็ต้อง ติดเก้าอี้ผู้กำกับ <laughs> มากันเองนะเนี่ยทอดยาวไปถึงนู่นเลย แต่ถ้าหาดที่ชะอำเนี่ยมันก็จะทอด ลึกไปเลยนะ อ๋อตรงนี้ต้องรีบเดินหน่อยเพราะเขาเปิดเพลงเสียงดังเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก <laughs> เนี่ยร้านส้มตำร้านอะไรขายดีนะ ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวเดินไปเดินมาแล้วไปโผล่ไอ้วงเวียนปาโลมาเฉยเลยนะเนี่ยไกลเลยนะ เราเดินมาถึงเซเว่นอีเลฟเว่นละ นะเอาเป็นว่าเนี่ย โอ้โหสนุก แล้วก็มีคนเยอะนะมีของกินเยอะแยะเลยนะ อ่ะเราก็จะขอ เดินกลับไปที่พักแล้วกันนะเพราะมันไกล อันนี้เราเริ่มจากแถวถนนตรงนี้แล้วกันชื่อถนนอะไรไม่รู้นะแต่ว่า มันเคยเป็นครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ อ๋อเขาก็ยังอยู่นี่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะก็ยังมีมาถ่ายรูปกันได้ นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินฝั่งนู้นนะ นู่นมันยาวโอ้โหจะว่าไปนะตัวเลือกมีมากถ้าเปรียบเทียบกับที่หาดชะอำนะมีของขายเยอะกว่าหาดชะอำอีกนะเนี่ยดูดิ เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยแต่ก็คงจะซ้ำๆกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันกาแฟโบราณนะส่วนใหญ่พวกบาร์บีคิวพวก ส้มตำเนี่ยมันก็มีทุกที่อยู่ละ นี่มีขนมโตเกียว พริกเผาเผือกครีม5 บาท 10 บาทได้หมดเลยนะครับนี่ ขนมโตเกียว เมื่อกี้เราเดินบน ถนนที่เขานั่งกินข้าวแล้วพาไปดูแล้วตอนนี้เราก็เดินพามาดูของกินนะ นี่หมึกย่างน้ำจิ้ม นี่เนี่ยโอ้20 บาทเอง มาเรื่อยๆนะรถเยอะนี่ไก่ย่างบางแสน นี่อันนี้ก็คือ กุ้งเต้นใช่ไหมนี่กุ้งเต้น60 บาทนะครับ มีไข่ต้ม ไข่อัดข้าวแล้วไข่ทรงเครื่องเนี่ย โอ้โหดูดิ นี่นะ ปลาหมึก ย่างสด อันนี้ก็ของทอดนะ ของทอดเกี๊ยวทอดเฟรนช์ฟรายโอ้โหอะไรเนี่ย <coughs> แสบตา นี่นะเขากำลังทำสดๆเลย เดินมาตอนนั้นใครสั่งผัดกะเพรา
ว่าเข้าห้องน้ำ
<laughs> เดินมาแสบตาเลยซ้ายมือเป็นร้านแบบว่าร้านเหล้าร้านอะไรประมาณนี้นะ เราต้องรีบเดินหน่อยเพราะว่าเขาเปิดเพลง นะเห็นไหมพอ กลางคืนหัวค่ำก็จะมีพวก
สั่งได้นะคะ
ของ เล่นลูกโป่งอะไรเงี้ย มีสีสันสวยงามนะ นี่ร้านยำ ฝั่งนู้นมีอะไรข้าวผัดปู โอ้เดินสลับกันคงไม่ไหว อ่ะเอาแล้วกันเอาซะหน่อยจะได้รู้ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เห็นไหมเขาก็ ด้านนี้จะไม่มีละเห็นไหมเราเดินมาเรื่อยๆจะไม่มีละแต่ที่ผ่านมามีติดกันเลยแล้วก็ถ้าใครเดินเก่งๆหน่อยนะไปถึงนู่นเลยวงเวียนปาโลมาเนี่ยก็คือ ต้องได้สัก ถุงสองถุงกลับมากินข้าวที่บ้านแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ร้านฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรเอ่ย เป็นสมูทตี้ นี่ลูกมะพร้าวด้วยนะ ครับเป็นสมูทตี้ผลไม้ แล้วข้าวผัดปูนะข้าวผัดปลาอินทรี นี่ข้าวผัดปลา นี่60 บาทเองนะครับ มีข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่นะ40 บาทนะอาหารตามสั่ง ไอศครีมทอดก็มีนะ มหาชัยไอศครีมครับ แล้วก็นี่มีเฟรนช์ฟรายมี เฟรนช์ฟรายโรยชีสนะ โอ้ยังมีร้านที่กำลังตั้งอยู่นะยังไม่เสร็จ นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ ประมาณเท่านี้นี่ร้านเหล้าร้านเหล้า อ่ะต่อไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะพอเพียงละจริงๆมีเยอะกว่านี้นะถ้าเกิดว่ามีเวลาก็มาเที่ยวนะศุกร์เสาร์เนี่ยโอ้โหคนแบบอาหารของกินเนี่ยเพียบเลย เนี่ยดูดิมีบาร์บีคิวนะ แดงอย่างนี้เลย น่ากินมากๆนี่โอ้โหไข่ปลาหมึก หมึกย่างนะนี่ก็เหมือนกันนะ ก็น่าจะเพียงพอนะฝั่งตรงข้ามเขาก็นั่งกิน ชิวๆดูคนผ่านไปผ่านมา เราก็อาหารเซเว่น <laughs> เพราะว่า ไม่รู้จะกินอะไรมันคือจริงๆมันมีตัวเลือกเยอะนะแต่เราก็มีเด็กมาด้วยอ่ะเขาก็ไปกินอะไรที่แปลกๆพิสดารก็ไม่ค่อยจะ work นะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เมื่อยเหมือนกัน อ่ะตรงนี้ หาดวอนนะครับ มีเวลาก็มาเที่ยวกันนะมานั่งดื่มนั่งกินกันอากาศ สบายๆลมเย็นๆนะ ลองดูตรงนู้นกัน นี่เนาะ นี่ครับหาดวอนครับมาเที่ยวกัน ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไปแล้วครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ประมาณสักทุ่มครึ่งได้ละ เกือบ2 ทุ่มละ จากที่เราไปเดินสำรวจดูเมื่อตอนเย็นนะ ตรงเนี้ย <laughs> จะเป็นอะไรที่แบบว่าน้ำลดลงไปปุ๊บจะเห็นเรือติดโคลนแล้วก็ เศษขยะเต็มเลย แต่พอดูตอนกลางคืนนะ ดูนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู โอ้โห เป็นไงล่ะ มีคนมานั่งทานอาหารกันเยอะแยะเลยเห็นไหมนี่นี่ ความจริงเยอะกว่านี้นะ แต่โต๊ะริมสุดกลับแล้วนะ โอ้เนี่ยเป็นไง นี่คือชีวิตในยามค่ำคืนนะครับ ตรงหน้าบริเวณ ที่พัก BBG Seaside นะครับนี่และดูนะนี่ก็มีที่จอดรถ อำนวยความสะดวกโดยพี่รปภ นะครับ นี่และตรงนู้นก็เป็นลานออกกำลังกายลาน ละลายไขมันนะว่างั้นเถอะนะ <laughs> ดีมากเลยนะครับบรรยากาศดี แต่วันนี้ลมร้อนปะทะเข้า ห้องนี้เลยนะ โอเคครับนี่ก็หมดไปอีกหนึ่งคืนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตตอนเช้ากันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง นะ ถ้าตรงนู้นก็เป็นพัทยากลางนะครับไปไกลๆนู่นเลย นะ มองไม่เห็นพัทยาปาร์คหรอกนะ โอเคครับราตรีสวัสดิ์เนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีข้าวต้มมาเสิร์ฟที่ห้องเลยนะ